วันนี้พี่กันมาเล่นเกมอ่า ต่อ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  Hero of Honor เออ MOBA MOBA
อุ้ยเจ็บใจ
เออตูดนะเตะ โอ้โห ฮีโร่อะไรเนี่ย อ้าว เติมเงินนะครับ แหมลิโป้ทำไมเทพจัง ปลดล็อก skill ใหม่ ลงชื่อรับ ของกิจกรรมก่อนเลยครับผม สำเร็จทุกวันได้ทุกวันนะครับ โอเค วันนี้เรามาเล่นฮีโร่ที่ไม่ได้เล่นกันมา ลองดูนะ ฮิว skill นี้น่าจะใช้บ่อย เลื่อนเลื่อนไม่ได้อะ ช่างแม่ง อ๋อ โอเค มีคำติมาว่าให้พูดเพราะๆนะครับ โอเค ได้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 
ไม่เราเป็นสไตล์ของเราได้ไหมอะ
เออ เราเป็นสไตล์ของเรานะครับ ได้ไหม
ได้ได้เข้าถึงอารมณ์
ให้เข้าถึงอารมณ์นะครับ จัดเลยจัดเลยเด็กๆไหนดูก็ ก็ดูต่อไป
อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะ
เรา เราเปลี่ยน เอออะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเป็นตัวอย่าง อะไรที่ดีก็ไม่ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ผมอัพ อ่า พี่กันอัพ skill เล่าปี่ไป อัพเลเวลเล่าปี่ไปเยอะแล้ว แต่สุดท้ายแล้วพี่กันไม่ได้ชอบเล่นเล่าปี่เลย นะครับ เอามีโหมดฝึก ฝึกด่านอีก แต่ว่าเรา มาเล่นมาเล่นในนี่กันต่อ ไฟสามต่อสาม เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ stage ทีหลัง เลยเล่นฮีโร่กันต่อ เกมนี้มี clan ด้วยครับ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไร กิลด์สมาคม พรรคพวก ชุมนุม ชมรม ระดม วงเมา ฮีโร่ ฮีโร่ อ่ะ ตัวไหนดีเมื่อวาน เฮ้ย อย่ามั่วดิ
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
อ่า ยังไม่ได้เล่นตัวเนี้ย ห่วงเย่อิงนะครับ สาวจันทรา ห่วงเย่อิงนี่ skill แรงมากนะครับ skill แรงมาก วิชาเซียน เอาเป็นฮิว เออ เอาวิ่งก็ได้ ไป ห่วงเย่อิง เดี๋ยวพี่กันไปเยี่ยวก่อน
อืมพูดแล้วพอๆดิ
มาแล้วมาแล้ว
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
พี่พี่กันเลือกพาไอตัวนี้มานะ เพิ่ม skill วิ่ง ให้กับตัวเอง skill
สงครามเริ่มแล้ว
เสริมที่เอามา skill เทพ
โจมตีทั้งกองทัพ
อะไรเนี่ยเล่าปี
อืม
วิชาเกราะไม้ไม่สามารถทำลายได้
ตีไกลได้นะครับ ตัวนี้โอ้สุดยอดครับ skill แบบตีแรงครับ ตีแรง ดูดูดูโอ้เราปีมีฮิว ถอยก่อนดีกว่า
ห้ามแอบดู
ห้ามแอบดู
ห้ามแอบดู ตลก
เออ เอาดีแล้วบี เออป๋ามาเอาฮิว ไม่กล้า ใจไม่กล้าเราปีใจไม่กล้า โดนแล้วมึง โดนแล้วมึงหวดในป้อม
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้า
อ่า คิวไปหนึ่งครับ ออกของได้เลย ยังไม่ได้เก็บเวลเลยนะครับ มาก็ไฟกันเลย เดี๋ยวรอของ อ่า สามารถมารับของเพิ่ม status ได้อ่าเราปีมาแล้วเราปีมาแล้ว
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
โดนแล้วมึงแล้วปี เฮ้ยเราปีมีฮิวว่ะ
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าทำไม
ไม่ไหวว่ะ แม่งตายเลย
เป็นเช่นนี้
โหดไปแล้วเราปีโหดไปแล้ว มั่นใจมากเลย ไม่น่าพา skill วิ่งมาเลย น่าจะพาคิวมา ดีเลย์ก็เร็ว อะไรเนี่ย
ห้ามแอบดู
คนจะมาช่วย
ผู้บัญชาการฝ่ายศัตรูตายแล้วราชวงศ์ฮั่นของข้า
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
อุ้ย บนสามเลยว่ะ
วิชาเกราะไม้ไม่สามารถทำลายได้
เฮ้ย เลือดยังไม่หมดเลย มันจะไปเติมเลือดทำไมวะ
พ่อบุญธรรม ข้าขอโทษ ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
อืม
เวลสามเองเนี่ยขอเก็บเวลบ้าง นักธนูนี่โคตรกวนตีนนะครับ อย่างที่รู้กันเล่นมาแล้ว
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
ยิงโคตรแรง skill เราปีนี้ก็โหด ถอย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 
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว
หัวไว้
เอามานาไม่มีเวรกรรม อ่าได้รองเท้าแล้วครับผม
ห้ามแอบดู
ห้ามแอบดูท่านบอก
ระวังหัวไว้
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
เปรียบดังมีดที่ฆ่าเราให้ตายได้ หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
เอาลอยป้อมแล้วลอยป้อมแล้ว เราบี ล่างไปไหนปากดีอยู่เลยตะกี้
วิชากรอบไม้ไม่สามารถทำลายได้
แหม มันบอกให้มาบนเนาะ
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
ระวังหัวไว้
เอาโดนลุมแล้ว หายแล้วปีที่โคตรแรงเลย
ทำไม
ตายแล้ว
เป็นเช่นนี้
ไอ้นี่ไปไหนวะ
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง ใช้อุบายกำจัดศัตรู
เอาละครับ สองสามนะครับ คะแนน คะแนนเป็นต่ออยู่ตอนนี้เราชนะอยู่นะครับ
ฝ่ายศัตรูได้เปรียบมันบนหลังม้าฆ่าเราให้ตายได้
วิชากรอบไม้ไม่สามารถทำลายได้
เอาสิครับ สองสามก็มันได้ครับ
ระวังหัวไว้สักวันปฏิเสธราชวงศ์ฮั่นของข้า
สองสามแบบสู้สบายมากเลยครับตอนนี้
ห้ามแอบดู
หลังๆเกมไม่รู้ เพราะว่า มีทีมเราเกิดแล้วนะครับ
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
เยอิง damage โคตรแรงครับตอนนี้
ระวังหัวไว้
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
ระวังหัวไว้ดาบเปรียบดังมีดที่ฆ่าเราให้ตายได้ ระวังหัวไว้ หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
วิชาเกราะไม้ไม่สามารถทำลายได้
ว่าสวรรค์ระวังหัวไว้
ทำไมเป็นเช่นนี้
ท่านตายแล้วที่ ฆ่าเราให้ตายได้
ตายสามแล้วนะครับ มือธนูเราโคตรเกิด
ห้ามแอบดู
หรือว่าสวรรค์เสร็จราชวงศ์ท่านของข้า
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
ศัตรูได้ทำลายล้างทั้งกองทัพ ระวังหัวไว้
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
ระวังหัวไว้
กลยุทธ์ทหารยากที่ชนะข้า
ราชวงศ์ท่านของข้า
พ่อบุญธรรมข้าขอโทษ
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
วิชาเกราะไม้ไม่สามารถทำลายได้
หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูกทำลาย
เอาแล้วครับ คีปดันแล้วข้างล่าง เอามาลาดอีกไอ้สัตว์
ห้ามแอบดู
ระวังหัวไว้ หรือว่า ระวังหัวไว้ท่านของข้า ดาบเปรียบดังมีดที่ฆ่าเราให้ตายได้
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
จะต้อง
ถอยป้อมก่อนเลย
ใช้อุบายกำจัดศัตรู
หอคอยยิงศัตรูได้ถูกทำลาย ระวังหัวไว้ แม่ทัพฝ่ายเราได้ส่งทหารเหนือชั้น
วิชาเกราะไม้ไม่สามารถทำลายได้
นี่มันสองต่อสามจริงๆนะเนี่ย ขาดลอยครับคะแนน
หรือว่าสวรรค์ปฏิเสธราชวังฮั่นของข้า
เอาเลยดีกว่า
หัวไว้
ผู้ใดเคยเห็นหน้าจริงของข้าจะต้อง
เรียบร้อย สองต่อสามครับเกมนี้ ใส่สะอาด ลาไปก่อนครับคลิปนี้